ข้างล่างไม่ขึ้นนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้วันเสาร์ที่
28 หรือเปล่า
28 นะครับ เดินไปเดินมาสักพักก็
นี่ครับ ท่านผู้ชม
เจอทรัพย์ในดินนะครับนี่ครับ
นี่ครับทรัพย์ในดินของคนหาเห็ดนะครับ
นู่นครับ ไปนู่นครับนู่นน่ะนู่นนู่น
ทรัพย์ของคนหาเห็ด
ดูแม่กุ๊กแม่กุ๊ก
ทรัพย์ของคนหาเห็ด
ครับ ก้าวกำลังตรวจดูนะครับ ว่ามันอยู่ตรงไหนมา
เอาเนี่ยดอกใหญ่นี่
ป๊า
ดอกนี้เลย
ฮะ
แล้วก็ไอ้นี่ไว้แล้วเดี๋ยวก็ไป
พ่อ
ครับ
มันไอ้นี่
นะครับ
มีคนเหยียบ
เหรอ
เนี่ยหัวหลุดเลย
ดูข้างหลังให้ดีนี่นะครับ
พักไว้ได้ก่อน
นะครับ นี่ครับ
พ่อ คนในนี้หัวหลุดหมดเลย
แล้วเดี๋ยวมาให้ดูทิ้งว่าได้เยอะแค่ไหน
ครับเดี๋ยวเรา ขอลงมือ เก็บผลผลิตแล้วนะครับเดี๋ยว
ผลผลิต
ก็มาดูกันว่าเยอะหรือเปล่าครับผม
พ่อนี่ คนเหยียบหัวแบนหมดเลย เดี๋ยวค่ะ
สตาร์ทไปตรงนั้นเห็นปะ
เล็กก้านอยู่เลย
ขุดไปขุดไป มาชมดอก ขุดได้สักหน่อยละ แต่หัวมันหลุดนะครับ
ถ้าหัวไม่หลุดนี่ดีเลยอะ
จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
ดอกใหญ่ด้วยนะ
เป็นไรก็ไม่รู้
เอาหัวไปก่อ
แม่มาขุดตรงนั้น
อย่าไม่พ้นดินเลย
ก้าวไปนะ เดี๋ยวดูกันต่อ นะครับขุดเสร็จแล้วครับ ประมาณ
นี่ดับสอง
เกือบ 2 โลได้มั้งครับเนี่ย มีหัวหลุดมั่งอะไรมั่งมันก็
ไม่หลุดมาก
พอได้ กำลังสวย
อยากให้ดูอันนี้ นี่ แล้วก็อันนี้ อ้วนนะ
ครับผมเดี๋ยวเราไปดูต่อไปครับหาใหม่
ได้หรือ